ในโอกาสพิเศษที่นิตยสารแม่บ้านกำลังจะอายุครบ ห้าสิบ ปี ก็เลยจะชวนมาทำเมนูพื้นบ้านโบราณอย่างแกงล้วม สูตรจากนิตยสารแม่บ้านเล่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จะน่ากินขนาดไหนไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าแห้ง เกลือป่น โขลกพอหยาบ ใส่ข่า ตะไคร้ โขลกให้เข้ากัน ใส่หอมแดง กระเทียม กระชาย กะปิ โขลกให้ละเอียด ใส่เนื้อปลาช่อนย่าง แล้วโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกัน สับหน่อไม้เป็นเส้นหยาบๆ โรยเกลือป่น คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักไว้อย่างน้อย สามสิบ นาที พอครบเวลาแล้วบีบน้ำออก แล้วล้างให้หมดความเค็ม นำลงต้มในน้ำเดือด พอเดือดอีกครั้งปิดฝา เบาไฟจับเวลา สิบห้า นาที แล้วยกลงนำไปล้างให้สะอาดอีกครั้ง ตั้งกระทะใส่หัวกะทิประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผัดให้แตกมัน ใส่น้ำพริกที่โขลกไว้ผัดให้หอม ใส่น้ำปลา ผัดให้เข้ากัน ตักน้ำพริกผัดใส่หม้อ เติมหางกะทิ เปิดไฟกลาง ต้มให้เดือด ใส่ปลาช่อนย่าง น้ำตาลปี๊บ หน่อไม้ เคี่ยวให้หอม ใส่เห็ดนางรม และหัวกะทิที่เหลือ พอเดือดอีกครั้งใส่ชะอม คนให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จ ชื่อแกงล้วมคาดว่าเพี้ยนมาจากคำว่าแกงรวมเป็นเมนูพื้นบ้านของภาคกลาง สำหรับสูตรนี้เราใส่เห็ดนางรมเพื่อเพิ่มความหวาน และใส่ชะอมที่ทำให้หอมเป็นพิเศษ เป็นแกงที่อร่อยครบรส เหมาะกับโอกาสพิเศษแบบนี้มากๆเลยค่ะ